สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช๊อปมะขามเฒ่านะครับ กลับมารายงานตัวกันอีกเช่นเคยนะครับ มารายงานตัวกันอีกเช่นเคย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ สี่สองสอง ก็มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี ได้บูชากันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีมีดเข้ามาใหม่หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็เล่มมาวานหนึ่งเล่มนะครับ มีมีดเข้ามาใหม่หนึ่งเล่มเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นคอเหล็กด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายนะครับอ่าไซส์ใบเก้าใบเจ็ดนิ้ว นะครับไซส์ใบเจ็ดนิ้ว แล้วก็เป็นมีดควานช้างเล่มเมื่อวาน นะครับมีดไซส์ควานช้างเล่มเมื่อวานสิบหกนิ้วนะครับฝักลมด้ามใบอย่างเดียวเก้านิ้วนะครับด้ามงาฝักไม้แปะตังลายเงิน นะครับยุคต้น แล้วก็มีพระเครื่องนะครับพระเครื่องวันนี้ก็มีอ่า หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินเป็นจอบเล็กนะครับแล้วก็มีหล่อโบราณพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับแล้วก็มี หล่อโบราณเหมือนกันนะครับเป็น หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมแล้วก็เป็น หล่อประภามณฑลหลวงพ่อสุขนะครับอ่าแล้วก็มีหลวงปู่สวงหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ มีเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับเป็นลูกอมนะครับมีหลวงพ่อทองสุขนะครับ อ่าแล้วก็มีหลวงพ่อทบวัดชนแดนหน้าฝรั่งฐานเตี้ยนะครับมีเหรียญสองสี่หกหกหลวงปู่สุขนะครับ มีเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับวันนี้มี เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็มีสมเด็จวัดระฆังสององค์นะครับ มีเหรียญรองพิมพ์หลวงพ่อกวยมีเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดเชิงเลนนะครับ แล้วก็มีขุนแผนแข้งหมอนหลวงพ่อกวยนะครับ ขุนแผนแข้งหมอนหลวงพ่อกวยแล้วก็มีปิดตา นะครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวมี หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับพิมพ์ขี่หนุมานนะครับแล้วก็มีแหวกม่านอกใหญ่หลวงพ่อกวย รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ อ่าแล้วก็มีตะกรุด ตะกรุดพอกข้างนะฮะ เป็นตะกรุดพอกข้างยุคต้นๆเลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดอีกทีผมไม่แน่ใจว่า เป็นของที่ไหนแต่บอกเลยว่าเก่ามากนะ เป็นตะกรุดทองแดงพอกข้างนะครับสวยมากนะ สวยมากดอกนี้สวยจริงนะครับสวยจริงๆเลยนะ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ ผมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วสามช่องทางนะครับ สามช่องทางเลยมีเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ดนะครับสาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับแล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code นะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการ พี่พี เอฟ ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตอบช้าบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี ติดงานหลายอย่างนะครับต้องขออภัยด้วย เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี ทักมาหลายท่านนะครับแบ่งปันพระเครื่องและเครื่องรางไปนะ แบ่งปันพระเครื่องและเครื่องรางไปนะครับก็มี เอฟ ซี ทักมาหลายท่าน วันนี้นะครับก็มีราคาแบ่งปันให้เหมือนเดิมนะแบ่งปันทุกรายการอยู่แล้วนะครับผมลงนี่คือแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชากันนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับกฎกติกาของช่องมีอยู่เสมอนะครับให้พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านศึกษาก่อนสะสมนะครับ ศึกษาก่อนสะสมก่อนบูชาพระเครื่องและเครื่องรางนะครับดูไม่เป็นคนที่ดูเป็นมาช่วยกันดูได้เลยนะครับยินดี ยินดีนะครับยินดี ให้พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับขอรูปเพิ่มเติมผมได้ทุกคนนะครับ ก็ช่องผมยังไม่มีปลายทางนะครับก็เป็นพร้อมโอนนะครับต้อง ขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี หลายท่านนะที่เข้าใจนะครับ เมื่อวานมีพระอาจารย์โทรมาก็ แบ่งปันไปหนึ่งเล่มนะครับเมื่อวานนี้ ยังไล่ส่งของให้ไม่หมดเลยนะครับเพราะว่าไป บ้านแม่มานะครับไปบ้านแม่มาสองวันเลยนะครับไปบ้านแม่มาสองวัน ยังไล่ส่งของให้ไม่ครบทุกท่านเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไล่ส่งของให้ครบทุกท่านนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับช้าหน่อย ช้าหน่อยนะครับได้ครบได้ครบแน่นอนนะครับ วันนี้ มีพระเครื่องมาประมาณยี่สิบรายการนะครับเครื่องรางประมาณ สามรายการนะครับส่วนมากจะเป็นพระเครื่องวันนี้จะเป็นพระเครื่องซะเยอะนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบหรือสนใจนะครับดูชอบทักมาได้นะครับราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พี่นะครับบางท่านก็อยากให้บอกราคาเลยบางท่านก็ บอกว่าให้แจ้งราคาไว้ในไลฟ์เลยอะไรอย่างนี้นะครับบางทีผมลืมมีบ้างเป็นบางรายการนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นะครับขออภัยพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาเริ่มรายการแรกนะรายการแรกของผมที่เมื่อวานนี้ลงไปนะครับเป็นเล่มใหญ่ ไซส์ควานช้างนะ ใบสวยทั้งคู่เล่มคู่คู่เนี้ยใบสวยทั้งคู่เล่มนี้ใช้จริงนี่ เยินหมดเลยนะครับ เยินหมดเลยเป็นนาคนะครับพี่ เอฟ ซี เยินหมดเลยนะนี่ แล้วเป็นด้ามงาฝักไม้แปะตั้งลายเงินนะครับตอกจากนารายณ์นะไซส์ใบเก้านิ้วนะครับ ไซส์ใบเก้านิ้วสวยๆเลยนะพี่ เอฟ ซี นี่ ไซส์ใบเก้านิ้วนะครับตอกจากนารายณ์สวยๆเลยนะนี่ เล่มนี้ไซส์เก้านิ้วนะครับฝักลมด้ามนะ สิบหกนิ้วใบอย่างเดียวเก้านิ้ว เป็นแปะตั้งลายเงินนะครับยุคต้นๆนะครับทรงมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อืม ทรงมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพสวยๆ ด้ามแบบนี้ในหนังสือมีนะครับผมบอกก่อนเลย แกะแบบนี้นะตาม ฉบับเปียบเลยนะครับนี่ หนังสือนะครับ มีลายนี้ให้เห็นนะ พี เอฟ ซี ผมบอกก่อนว่าดูง่าย และเป็นด้ามงาเฉพาะงาอย่างเดียวที่ด้ามนะ ยาวเกือบสี่นิ้วแล้วสี่นิ้วแล้วฮะนี่ยาวสี่นิ้วกว่าๆด้วยนะ ราคาแบบนี้ พี เอฟ ซี เฉพาะด้ามอย่างเดียวยังซื้อไม่ได้เลยนะครับ นะ เฉพาะด้ามอย่างเดียวแล้วเป็นด้ามงาแหมเป็นแหม แปะตั้งลายเงินนะครับใบอย่างเดียวเก้านิ้วฝักลมด้ามสิบหกนิ้วเลยนะครับ ส่วนเล่มนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้คอเหล็กนะนี่ นะครับ เป็นคอเหล็ก ยุคต้นๆนะครับ สไตล์เดียวกับมีดหลวงพ่อลุ่งเพราะว่าเป็นยุคเดียวกันนะครับอ่า มีดมีดเนี่ยคือลูกศิษย์อาจารย์เลยดีกว่านะครับนี่อันนี้เป็นหวายนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ไซส์เก้านิ้วใบเจ็ดนิ้วนะครับคอเหล็กยกถ้วยนะ เขาเรียกคอเหล็กยกถ้วยนะครับ ใบจักรนารายณ์นะ พี เอฟ ซี เล่มนี้ใบโคตรเก่านะครับ ใบจักรนารายณ์เจ็ดนิ้วนะ พี เอฟ ซี นี่ ใบจักรนารายณ์เจ็ดนิ้วนะครับสวยๆนะฮะ นี่ เล่มนี้สวยจริงนะครับนี่ พี เอฟ ซี หลักพันนะครับผมแบ่งให้บูชานะ ท่านไหนหาจักรนารายณ์นะครับหลักพันผมแบ่งให้นะ พี เอฟ ซี เอาห้าพันละกันเจ็ดนิ้วเนี่ย ผมแบ่งให้เลยนะครับ แบ่งให้เลยนะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบผมแบ่งให้เลยนะครับเอาห้าพันละกัน นะ พี เอฟ ซี บูชาได้ราคานี้ลองศึกษาก่อนนะครับลองศึกษาดูก่อนได้หลายๆที่หลายๆทางนะครับลองศึกษาดูก่อนได้ นะครับว่า ราคาบูชา ห้าพัน เนี่ย มันจับต้องได้ไหมนะครับผมบอกก่อน มีดใบเจ็ดนิ้วตอกจากนารายณ์โคตรสวยนี่ดูเนื้อนะครับ ผมบอกเลย นะ เก่ามากนะมีด นะครับมีดเก่ามาก จะร้อยปีแล้วนะครับมีดอะ โคตรเก่านะครับ แต่คราวนี้มีดอะฝักกระด้ำเนี่ยคือมีดไม่ได้ใช้แค่นั้นเองนะครับ ทรงอย่างนี้มีดไม่ได้ใช้นะมีดวางบนหิ้งนะครับ มีดวางบนหิ้ง สวยๆเลยนะครับส่วนจอบหลวงพ่อเงินนะผมมีสององค์นะครับนี่ ผมมีสององค์นะครับ พี่ พี เอฟ ซี มีสององค์สวยทั้งคู่นะรักพี่เสียดายน้องแน่นอนแบบเนี้ยนี่ นะครับ สวยทั้งคู่ รักพี่เสียดายน้องแน่นอนนะครับสวยทั้งคู่ คู่นี้ไม่แพงนะพี่ พี เอฟ ซี รับคู่ไม่แพงด้วย ขอรูปเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับนี่ ขอรูปเพิ่มเติมผมได้เลยนะครับพี่ พี เอฟ ซี ไม่แพงนะรับคู่ไม่แพงนะครับ แบ่งปันให้นะ ได้ไปฝากลูกฝากหลานฝากพี่ฝากน้องได้คู่เลยนะครับ นี่ หล่อพระพุทธชินราชนะครับหลวง พ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ หล่อโบราณ นะครับนี่ พระหล่อโบราณสวยๆเลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะทักมาได้เลยนะครับไม่แพงด้วยนะ ราคาแบ่งปันให้นะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นหล่อหลวงพ่อทาพิมพ์เล็บมือนะ สวยๆเหมือนกัน โคตรคมแล้วกันด้านหลัง พี พี เอฟ ซี นี่ ดูยันนะครับคมมากสวยๆแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้มีการตะไบเก็บขอบนะ นี่ ดูเนื้อนะครับเนื้อโคตรสวย นะพี่ เอฟ ซี ส่วนเนี้ยเป็นประภามณฑลหลวงปู่ศุขวัดปากของมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์รัศมีข้างเลอะนะฮะเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับมีการตะไบข้างเก็บขอบสี่มุมเลยนะนี่ หลังมีรอยจานนะครับ โคตรสวยแล้วกันนะองค์เนี้ย นี่หลวงปู่ศุขนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นประภามณฑลเนื้อทองแดงผสมโลหะนะครับ ทองแดงผสมโลหะสวยๆเลยนะครับ นี่ หลวงปู่สวงนะฮะ ศรีสะเกษนะครับ พี พี เอฟ ซี เมื่อวานนี้มีหลายท่านเลยนะโทรมาสอบถามผมเยอะมากนะครับ นี่ โคตรเก่านะครับเทวดาเดินดินศรีสะเกษนะ พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้ ส่วนอันนี้เป็นเขากว้างหลังเต็ม นะครับ เขากว้างหลังเต็มหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคเนื้อท้องระฆัง นะสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์องค์เนี้ย นี่ ดูเนื้อนะครับโคตรเก่า สวยๆเลยนะ พี เอฟ ซี สวยๆเลยนะไม่ใช่เก่าแบบดูอย่างเงี้ยดูเหมือนใหม่นะแต่เนื้อแห้งมากนะครับเนื้อท้องระฆัง ส่วนในเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับสามชายนะ เป็นหล่อโบราณนะครับสวยๆเลยองค์เนี้ยนี่ ไม่ค่อยได้เจอนะตูดแบบนี้นะนี่ ตูดแบบนี้ไม่ค่อยเห็นนะผมบอกก่อน พี เอฟ ซี สภาพเนี้ย นี่ โคตรเก่าองค์เนี้ย เก่ามากนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะฮะ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นี่สมเด็จ เนื้อโคตรตึงเลยองค์เนี้ย นี่ พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนดูชอบทักมาได้นะครับ เก่ามากสมเด็จองค์เนี้ย สององค์เลยนี่นี่อีกหนึ่งองค์อันนี้หลังมีรอยแบบเหมือน ถากลวดคล้องโบราณเนี่ยเห็นไหม หลังมีรอยถากลวดคล้องโบราณนะดูนี่ เป็นโบราณนะครับเขาเรียกถากคล้องโบราณนะ ถากเป็นข้าวหลามตัดนะครับถากเป็นข้าวหลามตัดนี่เลยปืดนี่นะครับ ถากคล้องโบราณข้าวหลามตัดนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่เนื้อโคตรเก่า นะ พี เอฟ ซี สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยวันนี้พระเครื่องและเครื่องรางสวยมาก นะครับส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ สวยๆเลยอันนี้ผมเคยเอาลงแล้วนะเหรียญเนี้ย นี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แล้วก็มีเหรียญโบราณเหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงเหรียญหล่อรุ่นแรกครูบาศรีวิชัยนะครับนี่ ห่วงเชื่อมเหรียญทองแดงห่วงเชื่อมนะครับ สวยๆเลยนะ เหรียญทองแดงห่วงเชื่อมนะครับ สวยๆ พี พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบทักมาได้นะครับแบ่งปันให้ พระเหรียญวันนี้ค่อนข้างสวย <coughs> นี่ เหรียญสองสี่หกหกหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลังใบพัดเล็กนะฮะนี่ หลังใบพัดเล็กสวยๆเลยนะ พี เอฟ ซี เหรียญไม่แพงด้วยแบ่งปันให้นะครับ ส่วนนี้เป็น รูปหล่อนะครับนี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนหน้าฝรั่งฐานเตี้ยนะครับเป็นหล่อโบราณนะ นี่นะครับ หล่อโบราณหน้าฝรั่ง หล่อโบราณหน้าฝรั่งฐานเตี้ยนะครับนี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับสวยๆเลย นะ นี่นะครับ โคตรเก่าอุดกิ่งด้วยนะ พี เอฟ ซี นี่ มีกิ่งนะครับ กิ่งไม่ตายด้วยนะกิ่งยังดังอยู่นะ พี เอฟ ซี กิ่งยังดังอยู่นะครับกิ่งไม่ตาย กิ่งยังยังยังดังอยู่แล้วก็อันนี้เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับหล่อโบราณเหมือนกัน ก้นอุดคลั่งนะครับนี่ มีพระอาจารย์หลายท่านนะโทรมาสอบถามผมนะครับ สวยๆเลยนะ ช่วงนี้ก็ ออกหาของทุกวันเหมือนเดิมครับก็ฝนลมฟ้าฝนฟ้าอากาศนะครับแปรปรวนมาก ไปแต่บางพื้นที่ก็ตกบางพื้นที่ก็ไม่ตกนะครับนี่ เป็นลูกอมเนื้อเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับนะ มีปิดทองนะครับเมื่อเช้า เอฟ ซี ผมถามมาผมก็เห็นเม็ดแดงๆนะไม่แน่ใจน่าจะเป็นสีแต่ไม่ใช่สนิมแน่นอนนะครับ เหมือนโดนสีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นลูกอมนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ ส่วนเนี้ยเป็นเหรียญรองพิมพ์หลวงพ่อกลวยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะจานเต็มหลังนะครับนี่ สวยๆเลยนะเหรียญไม่ได้แพงนะ พี เอฟ ซี แบ่งได้นะครับ แบ่งได้นะนี่เหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญทองแดงลมดำนะ ห่วงเชื่อม เขาใช้จนเปิดนะ พี เอฟ ซี นี่ ใช้จนผิวเปิดนะครับ ส่วนนี้เป็นขุนแผนขุนแผนนะครับนี่ ขุนแผนแข้งหมอนหลวงพ่อกลวยนะครับวัดโคสิตารามนะ ออกวัดโคสิตารามเลยหลวงพ่อกลวยปลุกเสกนะครับ นี่ ดูง่ายตัวจริงนะครับผมบอกก่อน นะ อันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ เนื้อผงน้ำมันสวยๆเลยนะ เนื้อผงน้ำมันสวยๆเลยส่วนนี้เป็นปิดตาผงคุกรักหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับกาญจนบุรี นะนี่ สภาพก็เก่าหน่อยนะครับนี่ จุ่มรักนะรักแดงๆเลย สวยๆเลยนะ จับต้องได้นะครับ พี เอฟ ซี ราคาแบ่งปันให้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พิมพ์ขี้หนุมานนะ คอแห้งนะครับคอแหบแห้งเหลือเกินเลย ก็ไปนู่นไปนี่เดินทางไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว สวยๆเลยนะองค์เนี้ย พี เอฟ ซี ตัวจริงนะ แน่นเปรี้ยนะครับ นี่ นี่มีพระอาจารย์ถามกันมาแหวกม่านมารวิชัยผมมีอยู่แต่ผมไม่ได้เอาลงนะอกใหญ่หน้าใหญ่ทั้งคู่นะครับเป็นพระเนื้อดินผสมผงนะออกวัดหลวงพ่อกวยปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า นะสภาพหิ่งหิ่งนะครับ สภาพหิ่งหิ่งผมมีอยู่สององค์นะ ก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ผมสะสมไว้เยอะเหมือนกันหลวงพ่อกวยนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพถ่ายปีสองหนึ่งยันคู่หลังจีวรนะครับ ภาพถ่ายปีสองหนึ่งยันคู่หลังจีวรหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เก่ามาก เอฟ ซี ดูเนื้อได้เลยนะครับพี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี ดูเนื้อดูเนื้อกระดาษได้เลยนะเก่ามาก ภาพถ่ายนะครับหลังจีวรปีสองหนึ่งยันคู่หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ นี่ ตะกรุดดอกนี้ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี หลายๆท่านนะ โคตรเก่านะครับ เป็นตะกรุดพ่อข้างนะ เป็นตะกรุดพ่อข้างจุ่มรักนะครับทองแดงนะ นี่ ตะกรุดพ่อข้างจุ่มรักนะ ผมยังไม่รู้ที่เลยเนี่ยหาที่ไม่ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าเก่ามากนะสวย นะครับ สวยเลยดอกเนี้ย พี่พี เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะลองทักมานะครับเดี๋ยว ผมหาที่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้นะครับ นะสวยจริงดอกนี้สวยจริงนะครับก็ฝากพี่ๆชาวสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าพี่ๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกดถูกใจไว้นะครับเพื่อจะได้เปิดการมองเห็นใน อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ ผมก็มีพระเครื่องและเครื่องรางนะครับมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช๊อปมะขามเฒ่าด้วยนะครับ อี พี นี้ผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ